นะครับอันนี้ก็คือมัลเบอรี่นะครับมัลเบอรี่ที่เราได้ทำการ ตัดแต่งโค้งกิ่งนะครับแล้วก็จัดการบังคับให้เขาออกลูกในรุ่นแรก รุ่นแรกก็หมายความว่า เราทำการตัดใบลิดใบนะครับออก แล้วก็ คอยเขาแตกใบใหม่พอเขาแตกใบใหม่แล้วเขาก็จะมีการ แตกผลออกมาอย่างที่เห็นนะครับก็คือจะออกมาตามช่อกิ่ง ตามกิ่งนะมัลเบอรี่นี่เขาจะเป็นลักษณะของ หม่อนเหลียงไหมแล้วก็จะแตกผลตามกิ่งอย่างที่เห็นเลยนะครับเป็นลักษณะแบบนี้เลย คือติดทั่วเลยนะครับทั้งแถว นี่วันนี้เราก็จะดำเนินการเก็บกันซึ่งก็เยอะมากมีทั้งลูกสุกเต็มที่ สีดำนี้ก็คือเป็นลักษณะลูกสุกงอมแล้วนะฮะลูกสุกงอมแล้ว แล้วก็ส่วนสีแดงเลื่อมๆนี้ก็คือจะมีรสชาติเปรี้ยวส่วนดำนี้ก็จะเป็นรสชาติที่แบบเปรี้ยวน้อยแล้วเปรี้ยวน้อยแล้ว อมๆนะครับ บางลูกก็ติดเป็นลักษณะหวานหวานของเป็นผลไม้รสเปรี้ยวนะฮะแบบนี้ อย่างที่เห็นกันทั้งหมดเลยครับนี่เราทำการตัดแต่งในสัปดาห์แรกก็คือเป็น2ชุด2แถว ซึ่งเขาก็ติด เราก็จะทำการเก็บ ระบบน้ำก็จะเป็นระบบสปริงเกอร์นะสปริงเกอร์ที่โคนเราตั้งเวลาปิดเปิดนะครับรดตอนเช้า9โมงนะฮะ10โมง11โมง นะจนไปถึงนู่นนะครับไปถึง4โมงเย็น ก็ลดประมาณ3นาทีโดยใช้ timer ในการตั้งเวลาปิดเปิด นะมัลเบอรี่นี้ก็มีสรรพคุณทางยานะเยอะ แล้วสามารถจะนำไปปั่น สามารถจะนำไปทานสดเป็นผลสดได้หรือไปปรุงเป็นอาหารทำขนมปังทำได้หลายอย่างนะมัลเบอรี่ ก็เป็นผลไม้ที่ค่อนข้างที่จะมี คุณค่าทางตัวเองสูงมาก นะนี่ใช่ทั้งนั้นเลยเนี่ยเดี๋ยวนี้เราก็จะดำเนินการเก็บกันการเก็บก็ไม่ยากครับก็ใช้ตะกร้าพลาสติก หรือว่าภาชนะพลาสติกเบาๆเพื่อจะไม่หนักเวลาเราถือนานๆเนี่ย เราก็ทำการเก็บอย่างนี้เรียกลูกเหลื่อม พวกนี้เวลาเอาไปปั่นแล้วเนี่ยมันจะมี รสชาติที่เปรี้ยวถ้าแบบสีดำอย่างนี้นะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบหวานอมแล้ว หวานของผลไม้รสเปรี้ยวนะครับไม่ใช่ว่าหวานแบบน้ำตาลคือหวานผลไม้รสเปรี้ยวฟรุตโตสนะฮะนี่อย่างนี้เลยใช่เลย แล้วก็เอามาผสมกัน เวลาเราเก็บเราก็จะผสมทั้งลูกเหลื่อมดำแดงก็ลูกสีดำ ลูกสีดำแบบนี้คือเขางอมเต็มที่แล้วแต่บางทีก็หล่นแล้ว นะครับนี่คือผลไม้มัลเบอรี่ที่สามารถที่จะเอามาในการเป็นสรรพคุณ ช่วยในเรื่องของการ บำรุงสุขภาพนะครับ ก็ปลูกไว้ทานเองปลอดสารพิษไม่มีการฉีดสารเคมีอะไรทั้งสิ้น นะวันนี้วันอาทิตย์เราก็ เก็บผลผลิตกัน นะอย่างที่เห็น ก็เคยนำเสนอไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วเรื่องของการตัดแต่งกิ่งตอนนั้นเขายังไม่ได้แตกลูกขนาดนี้นะวันนี้ก็เอามาอัปเดตกันว่า เนี่ยฮะ ลักษณะของการตัดแต่งกิ่งอย่างที่แจ้งไว้ในคลิปก่อนๆหน้านี้ ผลมันก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะส่วนจะลูกใหญ่ลูกเล็กนี่ก็เป็นรุ่นไปนะอย่างรุ่นนี้บอกว่า ลูกไม่ใหญ่มาก อาจจะเป็นเพราะว่าเรา ลงขี้ไก่แกบช้าไปนิดนึงเพราะว่าในพื้นที่คันร่องเนี่ย พอหลังจากตัดแต่งเสร็จเนี่ยเราจะต้องเอาปุ๋ยขี้ไก่แกบขี้ไก่แกบแบบไหนเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ขี้ไก่แกบจะเป็นลักษณะแบบนี้ ตอนนี้ คือเราตัดแต่งเนี่ย เราก็อย่างเงี้ยอย่างลักษณะย้อนกลับไปดูแปลง สองแปลงแรกนี้เราตัดแต่งสัปดาห์แรกเนี่ยเขาก็เริ่มออกผลมาแล้ว ส่วนในพวกนู้นก็เริ่มทยอยตัดแต่งเห็นไหมจะเป็นใบไม้หนาอยู่แล้วก็ออกลูกพอเป็นชุดนู้นก็จะเป็นอีกประมาณ2สัปดาห์หลังนี่เขาก็เพิ่งเริ่มเป็นใบอ่อนขึ้นมา ใบอ่อนขึ้นมาจากการตัดแต่งแล้วมาชุดนี้มาดูตรงนี้นี่เพิ่งตัดแต่งไปเห็นไหมฮะตัดแต่งครั้งแรกมันก็จะเป็นใบโกรนเลยอย่างนี้เลยแล้วเขาก็ค่อยๆทยอยออกจากชุดนู้นคือถ้าเราไม่ทำอย่างเงี้ย เวลามันออกพร้อมกันเราเก็บไม่ทัน แล้วมันเบอรี่นี่ถ้าเก็บไม่ทันเขาร่วง แต่ว่าจริงๆถ้าเป็นหลักเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็คือก็ถ้าปลูกแบบธรรมชาตินะ ถึงแม้จะร่วงก็เป็นปุ๋ยในดินก็ปลูกกันต่อ ก็เก็บกันต่อเป็นลักษณะงั้นมาดูขี้ไก่แกบขี้ไก่แกบของเราใช้ EM ราดนะครับก็คือเราเอามาจากฟาร์มเนี่ยครับเป็นแกลบที่ก็ใช้รองพื้นสำหรับเลี้ยงไก่เนื้อนะฮะเนี่ยแกลบลักษณะแบบนี้ เนี่ยแบบนี้เลยแต่ตอนแรกที่เอามาใหม่ๆเนี่ย เขาก็จะค่อนข้างมีความเป็นเค็มเยอะพูดได้ว่ามันเป็นปุ๋ยใหม่ซึ่งมีไนโตรเจนสูงมาก ซึ่งไม่เหมาะที่จะเอามาใส่เลย เราก็ใช้วิธีหมักครับโดยการเอาเขามาผึ่งแดดอย่างนี้แหละผึ่งใต้ต้นโคนไม้ต้นเงาะเนี่ย แล้วก็ผสม EM ราด ก็จะราด3วันครั้ง3วันครั้งราดไปเรื่อยราดจนกระทั่งว่าเนี่ยแม่แกบเขาเริ่มยุ่ย เพราะว่าจุลินทรีย์จาก EM เนี่ยเขาก็เข้าไปจากน้ำหมักเนี่ยเขาจะเข้าไป เหมือนกับไปย่อยสลาย ตัวนี้นะฮะและสาเหตุที่ต้องมาวางที่โคนเงาะต้นนี้ก็เนื่องจากว่าเงาะโรงเรียนต้นนี้ตอนนี้ติดดอกแล้ว แล้วก็เป็นลูกแล้วด้วยครับเนี่ยลักษณะช่อมันเราก็อาศัยน้ำ EM ที่ไหลผ่านขี้เถ้าแกลบซึ่งพาปุ๋ยนะครับทุกอย่างเนี่ย ก็ลงไปสู่รากของต้นเงาะโรงเรียนนะฮะนี่เงาะโรงเรียนเดี๋ยวผมให้ดูทรงพุ่ม คือจะได้กินเนี่ยเดี๋ยวประมาณสักเดือนสองสักประมาณเดือนข้างหน้าเนี่ยฮะเขาก็ติดช่อแล้ว เงาะโรงเรียนต้นนี้หวานกรอบนะครับเนื้อร่อน ก็คือเราก็จะมีพืชผลการเกษตรไว้กินตามฤดูกาลฮะอย่างมะม่วงตอนนี้ก็ฝั่งนู้นก็ติดลูก แล้วก็เราก็ เก็บกินไปได้บางส่วนแล้วด้วย บางส่วนเราก็ห่อไว้เราใช้เครื่องห่อ เป็นช่อไว้กันแมลงวันทอง นะฮะอันนี้คืออยากให้เห็นว่าเนี่ยฮะ ไอ้ปุ๋ยจากขี้ไก่แกบเนี่ยเขาก็จะซึมลงไปในดินแล้วก็ไปเจอรากต้นเงาะ เงาะก็จะดูดซับรากนี้ไว้แล้วก็ เนี่ยเขาก็มาเป็นช่อ ลูกมันก็จะเราก็จะได้ทานลูกกันเนี่ยห้อยห้อยห้อยตามพื้นทั้งต้นเลยนะครับ เงาะนี่มีหลายต้นอยู่ เราก็ใช้วิธีนี้มันก็จะได้หลายแบบเนี่ยกำลังเป็นเลย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เรื่องของมัลเบอรี่ก็อย่างที่เห็นคือเป็นการอัปเดตคลิปจากครั้งก่อนว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราทำการตัดเห็นไหมเนี่ยเราทวนอีกนิดนึง เราทำการตัดอย่างนี้เลย มัลเบอรี่ครับอยู่ที่การจัดการ เนี่ยเราตัดอย่างนี้เลยตัดโกลนเลยเนี่ยคุณพ่อเป็นคนดำเนินการในเรื่องของแปลงมัลเบอรี่ คุณพ่ออายุ70กว่าแล้วนะแข็งแรงนะท่านทำเองหมดเลยดัดกิ่งเอ้ยใส่ปุ๋ยตัดแต่งเนี่ยคุณพ่อทำหมดนะ เนี่ยท่านจะตัดอย่างนี้แล้วบางส่วนก็มีการตอนเพื่อขยายเพิ่มตรงนู้นกิ่งตอนเดี๋ยวให้ดู คือกิ่งมัลเบอรี่ที่มันโตออกไปสูงไปเนี่ยก็จะมีการตัดตอนเพื่อจะไปขยายแปลงต่อ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าแค่เป็นครัวเรือน 2-3 ครัวเรือนที่เราอยู่กันแถวนี้ แปลงแค่นี้ก็ผมว่าแค่ปั่นแค่กินสดเพื่อสุขภาพนี่ก็เยอะแยะแล้วเหลือเฟือแล้ว นะครับ เนี่ยนี่คือตัดปั๊บ จำลองเลยว่าตอนนี้ตัดแล้วนะสัปดาห์นี้ตัด อีก2 สัปดาห์วุบตัดภาพมาเป็น มีใบละ มีใบอ่อนละ แตกใบอ่อนมาอีก2 สัปดาห์นะมาดูกันนะเขาก็จะหนาขึ้น เนี่ยช่วงเนี้ยที่เราจะต้องใส่ขี้ไก่แกบ เนี่ยเขาแตกใบอย่างเงี้ย เพราะถ้าเกิดตัดใหม่ๆใส่เลยนี่ดินปุ๋ยมันเค็มเกินกลัวรากเขาจะกระทบ พอเขาหนาอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวพอหนานี้ปั๊บก็จะเกิดการติดดอกและติดดอกติดช่อก็จะเป็นนี่วัยยังประมาณนี้ก่อนนี่มีสุกบ้างแล้วนิดหน่อย เขาจะเริ่มทยอยสุกกันทั้งแถวเลยนะครับ หลังจากนั้นก็จะย้อนกลับมาแปลงแรกที่ผมเคยนำเสนอคลิปไปที่เพิ่งที่ตัดวันก่อนถ้าย้อนคลิปไปดูด้านหลังก่อนหน้านี้ตอนหลังเนี่ยนะมันก็จะมี นะมาถึงตรงนี้เราก็เริ่มเก็บโอเคครับจบคลิปสำหรับคลิปมัลเบอรี่ ในแปลง นะครับ ปลูกที่บ้านสวนผักสดไสไทยนะครับ